ผมขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับระบบของรอกนะครับในการส่งผ่านน้ำหนักของสลิงนะครับมีด้วยกันถึง สิบแปด จุดด้วยกันนะครับเพื่อนๆข้อดีของการที่มีรอกอยู่ สิบแปด จุดนะครับมันช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็รองรับน้ำหนักส่งผ่านน้ำหนักให้เพื่อนๆเนี่ยดึงเคเบิลดึงสลิงครับได้นุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นการบริหารท่าไหนก็ตามนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวรอกคู่หน้าครับเพื่อนๆสังเกตดูตัวนี้มีรอกคู่หน้าอยู่สองฝั่ง มันสามารถปรับระดับทิศทางได้ไม่ล็อกตายนะครับเออใครที่เคยซื้ออุปกรณ์ที่เป็นรุ่นเก่าๆนะครับที่มันไม่สามารถที่จะให้ตัวได้เนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างนึงคือสลิงมันแตกเพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ยอาจจะยืนไม่ตรงกับตำแหน่งมันเนี่ยบิดซ้ายบิดขวา มันก็ทำให้ตัวปลอกสลิงเนี่ยไปสีกับตัวรอกทำให้แตกกันบ่อยแล้วก็เกิดการ maintenance กันง่ายสำหรับตัวนี้ไม่ครับตัวนี้เราปรับทิศทางไม่ว่าจะยืนตำแหน่งไหนก็เล่นได้ผมลองสาธิตสาธิตปีกให้เพื่อนๆดูครับเพื่อนๆก็จะเห็นชัดในการเคลื่อนไหว ดึงมา อ่า เพื่อนๆเห็นไหมไม่ว่าจะยืนตำแหน่งไหนมันก็รอกหมุนตาม รอกหมุนตามมันทำให้อายุการใช้งานของตัวเคเบิลเนี่ยยาวนานแล้วก็ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ smooth เพราะว่ารอกกับตัวสลิงมันไปทิศทางเดียวกันถ้าเกิดรอกมันไปฝั่งหนึ่งสลิงมันไปอีกฝั่งหนึ่งมันเกิดการเสียดสีทำให้การเคลื่อนไหวของสลิงเนี่ยหรือน้ำหนักในการถ่ายเทน้ำหนักเนี่ยไม่ดีเท่าทำให้อุปกรณ์เราก็เสียหายไวด้วยตัวนี้เขาคิดมาดีแล้วก็ทำให้ผลในการออกกำลังกายของเราเนี่ยมีประสิทธิผลประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ